ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก
ปรบมือรัวๆเลยค่ะเบสกับเตียวหุย พระเอกนางเอก ในเรื่องตำย่าบอกร้องเพลงทะเลสีดำได้ไพเราะละมุนมาก ซึ่งล่าสุด FC แฟนๆต่างแห่กันชื่นชม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามละครตำย่าบอก หลังข่าวตอน1 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 นะคะ
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธอนั้นหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หุ่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้า